เดี๋ยวนี้ขับมอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเซอร์ไพรส์ ไปเซอร์ไพรส์ให้กับตัวเอง ใส่หมวก ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลาเที่ยงสิบเก้านาที โคตรร้อนเลย สกูปปี้ สกูปปี้ <laughs> วันนี้เราขับรถสกูปปี้ สองพันยี่สิบสาม มานะครับ จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวห้างนะครับ ไปไป โอเค นี่เบาแจ็คมาที่บิ๊กคามาร่านะครับท่านผู้ชม รู้ใช่ไหมครับว่าเบาแจ็คเข้ามาทำอะไร เออ เดี๋ยวดูกันดูกัน เออ นี่ Insta X นะครับ สามร้อยหกสิบ รุ่นล่าสุดนะครับ ครับมาดูไอ้กล้อง Insta สามหกศูนย์ X สี่
นี่เลยพี่
มาเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่ราคาปกติ
ราคาปกติ มันจะมีไหม หรือว่าช่วงนี้ยัง
ไม่มีหรอกพี่มันเป็นของใหม่อยู่
โอเคของมันมาใหม่
เหมือนเหมือนไม่
อาจจะต้องรออีกสักปีหนึ่งได้ไหมนะ
เนี่ยนะ
ตอนนี้อยู่ในราคาเท่าไหร่เนาะ
หมื่นแปดพันเก้าร้อยพี่
หมื่นแปดพันเก้าร้อยนี่มันมี
ยังราคาเดิมอยู่เลยนะ
เออ
ไม่ขึ้นเลยพี่ ไม่ขึ้นเลย
อืม มันมี มันมีไม้ใส่คนเจ็บฟรี
อ๋อไม่มีเลย โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวคุยกับ อ่า
คือ
คนขายกันนะ
อันนี้พี่ซื้อเมมอย่างเดียวพี่ใส่ได้เลย
อ๋อ
นะ
ต้องใช้เมมด้วย
ซื้อเมมเพิ่ม
เมมเก่าชั้นหนึ่งอ่ะ
อ๋อเธอมีเมมเก่า
โอเค เดี๋ยวคุยกับ อ่า
คือ
คนขายกันนะ
อันนี้พี่ซื้อเมมมองก็จะแบบ
ครับ
แปลกตากว่านิดนึง
ครับ ตอนนี้บาวแจ็คก็ทำการจ่ายสตังค์นะครับ ท่านผู้ชมก็สรุปแล้วก็เอา Insta นะครับ สามหกศูนย์ นะครับ X สี่ เอาไปใช้นะครับ ของมันต้องมีเนาะ บาวแจ็คซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วบาวแจ็คก็ซื้อ เอส ดี card นะครับ Memory นะครับ อ่า หกสิบสี่ จิก ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จ่ายเงินทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รอบนี้นะครับ เอาไว้ถ่าย เอาไว้เก็บภาพสวยๆงามๆ เอามาฝากท่านผู้ชมได้พอกันเนาะ
เก้าพันสองร้อยเก้าสิบพี่
เขาเลือก
ครับตอนนี้ก็ซื้อทั้งเมมไปด้วยเลยนะครับ หกสิบสี่จิกพอ
จะถามเรื่องไอ้เนี่ย
หกสิบสี่จิกพอ ครับตอนนี้เราก็แกะดูอุปกรณ์ข้างในจากร้านเลยตัวนี้มันดีอย่างมันมีตัวไอ้ฝา
อ๋อตัว
safety ให้
นี่
ครับโอเคอันนี้คือรุ่นล่าสุดเลย
นี่พี่ในกล่องมีกระเป๋าใส่ให้พี่
อืม
พวกนี้คู่มือผมแนะนำให้ดูรีวิวดีกว่า
ใช่
อืม
เอ๊ะในรูป
ง่ายกว่า
ตัวตัวอันตรายที่สุดคือตัวเลนนะ
เดี๋ยวไปทำร่วงพี่
อืม
เลนซ่อมหนึ่งซ่อมค่าแล้วใส่เมมก็ตรงนี้พี่เปิดมานะพี่อันนี้ก็นี่ชาร์จแบตอันนี้คือตัวแบตนั่นเองพี่
แบต ตัวแบตมันมีตัวแยกขายไหม
ยังไม่มีพี่
อ๋อตอนนี้ยังใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่มีต้องรอพักหนึ่งปิดไปแวบอ่าปิดรีเช็คให้มันแน่นนะพี่เวลาออกก็กดเนี้ยพร้อมกันสองอัน
โอเค
อืมแวบอืมเนี่ย recheck เนี่ยถ้าอย่างนี้คือไม่แน่นนะ
อ่า หน้าสีแดงปิดให้สนิท
อ่าต้องกดเข้าไปให้มันแน่นถ้ามันขึ้นสีส้มอ่ะมันไม่แน่นน้ำเข้าอืมอันนี้คือชาร์จก็ปิดให้แน่น
โอเค ตัวนี้คือชาร์จแบต โอเค
หน้าจอจะเป็น touch screen นะพี่อันนี้เปิดปิดอันนี้เมนูครับผมคิวอืมพวกนี้ลำโพงมันอืมเปิดเครื่องใช่ไหมพี่ดาวน์โหลดแอปตัวนี้พี่อินตา
ลองกล้องซะเลยลองกล้องซะเลยพอลองกล้องนะบ่าวแจ็คดันลืมอีกฝาครอบ safety อะตรงเลนมันอะบ่าวแจ็คเอาครอบไว้ปิดไว้เนาะลืมเอาออกสีมันก็เลยออกมาเพี้ยนๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมไม่นิดแบบเยอะเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ
ทดลองทดลองกล้องทดลองกล้อง Insta X สี่
ดูแล้วลองดูสี ของเต็มกระเป๋า ของเต็มกระเป๋าวิ่งไม่ออก ครับภาพจาก Insta นะครับ ภาพจาก Insta สามร้อยหกสิบ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคอยรับชมภาพคลิปแบบเต็มๆจัดเต็มนะครับ คอยคลิปหน้านะครับ ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว